สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ฟิลิปปินส์แฉ วัคซีนแอสตราเซเนกาจัดส่งล่าช้า เพราะโรงงานในไทยยังไม่พร้อม ที่ปรึกษาประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เผย กระบวนการส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์มีความล่าช้า แจงได้รับข้อมูลว่าเพราะเป็นโรงงานใหม่ติดขัดเรื่องการผลิต เลยต้องลดจำนวนวัคซีน กับเลื่อนระยะเวลาส่งมอบล็อต 1 และ 2 ไปก่อน สำนักข่าวอิสรารายงานว่า สำนักข่าวรอยเตอร์ของประเทศอังกฤษได้เปิดเผยคำให้สัมภาษณ์ของที่ปรึกษาประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ว่ากระบวนการจัดส่งวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ของประเทศไทยให้กับประเทศฟิลิปปินส์ล็อตแรก คิดเป็นจำนวน 17 ล้านโดสนั้นมีความล่าช้าเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์แล้ว และมีการรายงานการลดจำนวนขนาดของวัคซีนลงด้วย โดยความล่าช้าดังกล่าวนั้นทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อกระบวนการแจกจ่ายวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาที่จะดำเนินการต่อประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน ที่ตอนนี้ต้องพึ่งพาวัคซีนจำนวนกว่า 200 ล้านโดสที่ผลิตจากโรงงานของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทย ซึ่งโรงงานแห่งนี้ถือว่ามีการผลิตวัคซีนเป็นครั้งแรก และเป็นโรงงานที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2552 อันหนึ่งณเวลานี้ยังไม่มีรายงานว่าประเทศอื่นๆที่จะต้องได้รับวัคซีนจากประเทศไทยนั้นจะได้รับผลกระทบจากความล่าช้าที่คล้ายกันนี้หรือไม่ โดยณเวลานี้ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากบริษัทแอสตราเซเนกาและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ขณะที่ทางด้านของนายโจอี้ คอนเซปชันที่ปรึกษาประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ประสานแผนการจัดซื้อวัคซีนกับทางรัฐบาลฟิลิปปินส์และกับภาคส่วนเอกชนนั้นบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์เพิ่มเติมว่าทางบริษัทแอสตราเซเนกานั้นได้ยืนยันกับตัวเขาว่าการจัดซื้อวัคซีนล็อตแรกจำนวนกว่า 1,300,000 โดสนั้นได้ถูกเลื่อนจากสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนไปเป็นกลางเดือนกรกฎาคมแล้ว และจะมีการลดจำนวนวัคซีนไปอยู่ที่ 1,170,000 ล้านโดส นายคอนเซปชันกล่าวต่อไปว่าเขามีการประสานข้อมูลกับทางบริษัทแอสตราเซเนกาตลอดทุกวัน และได้รับทราบว่ามีความล่าช้าในกระบวนการผลิตที่ประเทศไทย มันเป็นโรงงานใหม่ที่กำลังดำเนินการผลิตอยู่ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มโรงงานใหม่นายคอนเซปชันกล่าว ที่ปรึกษาประธานาธิบดีฟิลิปปินส์กล่าวต่อไปว่าการจัดส่งวัคซีนล็อต 2 เองนั้นก็มีการถูกเลื่อนและลดจำนวนวัคซีนเช่นกันจาก 1,300,000 โดสเหลือ 1,170,000 โดสและถูกเลื่อนจากกรกฎาคมไปเป็นสิงหาคม ซึ่งณเวลานี้มีรายงานว่ามีประชาชนแค่อย่างน้อย 4 ล้านคนในประเทศฟิลิปปินส์ได้รับวัคซีนโดสแรกขณะที่ประเทศต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่รุนแรงโดยมีผู้ป่วยมากกว่า 1,200,000 รายและมีผู้เสียชีวิตกว่า 21,000 ราย สำหรับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นั้นในช่วงปี 2563 ที่ผ่านมาได้มีการเซ็นสัญญาข้อตกลงส่งมอบเทคโนโลยีกับบริษัทแอสตราเซเนกาเพื่อให้มีการผลิตวัคซีนจำนวนกว่า 200 ล้านโดสต่อปีโดยวัคซีนจำนวน 61 ล้านโดสจะต้องนำไปมอบให้กับคนไทยและจำนวนที่เหลือนั้นจะถูกส่งมอบให้กับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนอย่างไรก็ตามบริษัทแอสตราเซเนกาและสยามไบโอไซเอนซ์ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับความล่าช้าในการผลิตที่โรงงานในประเทศไทยในทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสราและ Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ